Reebok Nano X ไฟว์ รองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อลุยทุกการออกกำลังกาย วันนี้นะคะพลอยมาทดสอบรองเท้า Reebok Nano X ไฟว์ ค่ะ เราก็จะต้อง challenge ตัวเองนะคะ ดูแล้ววันนี้ต้องเหนื่อยแน่นอนค่ะ
Support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ท่าแรกค่ะ เลือกได้นะคะว่าจะทำ dumbbell squat สี่สิบ ครั้ง หรือว่า wall ball สี่สิบ ครั้ง พลอยขอเลือก dumbbell squat ค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการทดสอบแล้วนะคะ ครั้งแรก
ขาสั่นเลยปกติไม่เคยออกกำลังกายแบบนี้เลยนะ ต่อมาอันนี้ค่ะ box jump สี่สิบ ครั้ง และอีกท่าหนึ่งนะคะก็คือใช้เครื่องนี้ค่ะ สกี แปดร้อย เมตร ดึงไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเหนื่อยเอาเรื่องเลย
Five, four, three, two, one, and time. เก่งมากขอเสียงปรบมือ
เก่งมาก
Last team ทีมสุดท้ายของวันนี้มาครับ
นี่ก็คือการ test รองเท้านะคะ รู้เลยค่ะว่ารองเท้าดีมากๆนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการกระโดด การจ้ำหรือว่าการรับน้ำหนักก็มั่นคง สบายทุกการออกกำลังกายและการเคลื่อนไหวค่ะ ใครที่อยากลอง Reebok Nano X ไฟว์ ค่ะ สามารถไปหาได้ที่ ReebokThailand ทุกสาขานะคะ